วันนี้เช็งเม้งบ้านฉันค่ะ ไปถึงที่บ้านก็พอดีช่วงกินน้ำเต้าหู้ก็เลยมาดูดอกไม้ก่อน ต้นไม้เห็นสวยๆก็เลยมาถ่ายรูปคู่ก่อนค่ะ ตอนนี้เขาก็กำลังทำกับข้าวกันนะคะที่บ้านนะคะ ที่เห็นเห็นก็คือทอดปลาค่ะ และที่บ้านเราไหว้ทั้งหมดสี่ที่นะคะสี่จุดอะค่ะ เราก็ทอดปลาทั้งหมดสี่ตัวค่ะ เด็กๆก็ช่วยกันทำค่ะ ปีก่อนๆยังเป็นเด็กอยู่เลยนะคะ ยังช่วยงานไม่ได้ แต่ปีนี้ต้องลงมือช่วยกันทุกคนเลยค่ะ ปลาทอดสี่ตัวค่ะ อันนี้เสร็จหนึ่งตัวแล้วนะคะ ก็ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนเราเราก็ดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้ววันนี้ทำแกงค่ะพะแนงหมูค่ะ เป็นแกงหมู ก็คือแกงของที่เด็กๆชอบอะค่ะ แล้วก็ผัดผักชุนไฉค่ะ คนจีนชอบไม่มีคำว่าชุน ชุนแปลว่าเหลือค่ะ ไฉก็แปลว่าผัก ก็ผักกินผักเหลือกินเหลือใช้จะได้มีเงินเหลือกินเหลือใช้ค่ะ ตอนนี้ทอดปลาตัวที่สองแล้วนะคะ ช่วยช่วยกัน ช่วยช่วยกันทำค่ะ พอช่วงเช้ามาหกโมงเช้าตีห้ากว่าๆหกโมงเช้าเราก็เริ่มทำกันแล้วนะคะ คนหนึ่งทอดอีกคนหนึ่งก็ไปทำแกง แล้วก็ คนละไม้คนละมือค่ะ และเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะมีมาช่วยอีกนะคะ แต่ยังมาไม่ถึง อยู่พัทยาค่ะ อันนี้ก็ทอดปลา อันนี้ไม่ได้เอาไปไหว้นะคะ อันนี้เก็บเสื้อผ้าค่ะ ซักผ้าตากผ้า ต่างคนต่างทำงานกันค่ะ อ่า นี่ปลาตัวที่สามกำลังทอดอยู่ใกล้จะสุกแล้วค่ะ อ่า
น้ำมันหมดเลยเหรอแม่
เช็งเม้งปีนี้เรานัดกันค่ะ นัดกันวันที่ ยี่สิบสอง เป็นวันเสาร์ค่ะ เป็นวันสุดท้ายของเทศกาลเช็งเม้งของที่บางจากระยองเลยนะคะ นี่ ตอนนี้กำลังจะทำ ผัดผักชุนไฉค่ะ ใส่น้ำมันก่อน แล้วเดี๋ยวก็เอาเห็ดไปผัดผัดค่ะ เนี่ยค่ะ เริ่มแล้วนะคะ ดีเหมือนกันนะคะ พอปีหนึ่งเทศกาลเช็งเม้งทีหนึ่ง ญาติๆก็จะมาพบปะสังสรรค์กันค่ะ แล้วเดี๋ยวเวลาเราไปไหว้ เราก็จะเดินไปไหว้หลุมญาติคนนู้นญาติคนนี้เราไปเรื่อยๆค่ะ จะได้ไปเจอเจอกันปีละหนึ่งครั้ง บางทีถ้าไม่มาเลยปีปีหนึ่งก็ไม่เจอกันเลยนะคะ อันนี้ใส่เห็ดแล้วค่ะ ใส่เห็ดลงไปผัดเห็ดหอมอะค่ะ เห็ดหอมแล้วเดี๋ยวก็ใส่กระเทียม กระเทียมแล้วก็ ใส่ผัก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอให้ เห็ดสุกก่อน แต่ตอนนี้ก็หอมแล้วค่ะ อาหารที่ทำเนี่ยค่ะทุกๆปี สมัยรุ่น พ่อแม่อยู่ค่ะพ่อแม่ก็ทำแบบนี้ค่ะแล้วเราก็ทำตาม แต่พอมารุ่นเรารุ่นหลังการผัดหมี่ก็ไม่ค่อยได้ผัดแล้วนะคะหมี่เตี้ยวอะค่ะ หมี่เหลืองๆอะนะ ตามจริงเนี่ยเขาบอกหมี่เตี้ยวใช้กับงานมงคลถ้าหมี่สัว ก็ใช้กับงานแบบงานอะมงคลนะคะแต่เราไปไหว้ศพเราก็ยังเรียกหมี่เตี้ยวอยู่อย่างนั้นนะคะเพราะเรารู้สึกว่าคำว่าเตี้ยวมันแปลว่ายาวก็อายุยืนค่ะ อันนี้ใส่ผักชุนไฉแล้วนะคะตอนนี้เอาก้านใส่ก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะเอาใบตามค่ะนี่หิ้วใบมาแล้วค่ะ ปีนี้สบายหน่อยนะคะเด็กๆโตใช้งานได้แล้วค่ะส่วนเราก็เริ่มแก่แล้วสบายๆไม่ต้องทำอะไรมากมายค่ะ ปีนี้บ้านเราไม่ได้ใช้หมี่เตี๋ยวนะคะแต่สั่ง ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยมาค่ะเพราะเส้นผัดไทยก็ยาวเหมือนกันนะคะอายุก็จะยืนยาวค่ะ เพราะว่าหมี่เตี๋ยวงานเยอะเราทำไม่ทันแล้วก็ทำอยู่ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่า อ๋อมีวันวันนี้มีไข่พะโล้ด้วยนะคะไข่พะโล้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่าอันนี้ก็ปรุงรสแล้วค่ะปรุงเครื่อง ก็เหลือผัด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 แล้วสุดท้ายก็คือใส่หมูที่เราเจียวอะค่ะ นี่ปรุงรสปรุงรส ตอนนี้ได้เด็กๆสบายหน่อยเดินไปเดินมาไม่ต้องทำอะไรเยอะ ทั้งหมดวันนี้มีนะคะมีพะแนงหมู อันนี้ปลาของทุกอย่างเราก็ต้องมาซีนเหมือนกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาใส่รถไปแล้วมันจะกระเด็นนะคะ อาจจะกระเด็นกระดอนก็ได้ น้ำซุปต้มไก่ เช้ามาก็จัดการต้มไก่ก่อนเลยค่ะต้มไก่ หมูเห็ดเป็ดไก่เราก็จะมีไก่มีไข่แล้วก็หมูซาแซค่ะ สามอย่าง นี่ เริ่มดิเริ่มเหลืองแล้วค่ะใกล้ใช้งานได้ละ นี่ ตักน้ำซุปใส่ลงไป ไปเอาผักมาใส่ ใส่แล้วเดี๋ยวผักก็ยุบผัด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 เสร็จแล้วเราก็ ที่บ้านจะไปเป็นบินโตนะคะใส่บินโตไปเป็นแถวๆอะค่ะ สี่ที่ก็สี่บินโตแต่มีไหว้ เสริมอีกที่หนึ่งก็มีทั้งหมดห้าปิ่นโตค่ะ ห้าที่ เทศกาลเช็งเม้งหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งพอถึงหนึ่งปีทีหนึ่งเราก็ได้มารวมญาติกันเพื่อไปไหว้บรรพบุรุษเราก็จะไปแต่ละจุดแต่ละจุด ไปถึงเราก็จำได้ว่าเออคนนี้เรารู้จักเป็นญาติเรา แล้วก็ผัดกันไปนะคะเราจะหมุนเวียนกันไปสมมุติว่ามีทั้งหมด เจ็ดหลุมอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเดินเวียนกันไปวนกันไปเรื่อยๆไปไหว้กันทุกหลุมทุกหลุมทุกหลุมไปเพื่อไปพบปะสังสรรค์ว่าเออคนนี้ยังอยู่นะ ยังแข็งแรงอยู่ เราจะเกิดสักกี่ปีมีใครรู้ คิดคิดดูเวลาตายใครรู้ไหม ใครรู้เหตุทำเราให้ไม่หายใจ ที่เราตายที่เกิดใหม่รู้ไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าเราจะตายตอนอายุเท่าไหร่ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะตายเวลาไหน เวลาเช้าสายบ่ายเย็นตอนดึกเราก็ไม่รู้ แล้วจะตายด้วยสาเหตุอะไรเราก็ไม่รู้อีก แล้วที่ตายเราเราจะไปตายอยู่ที่ไหน เราก็ไม่รู้ ตายแล้วจะไปเกิดที่ไหนเราก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆก็คือ ต้องตายแน่ๆ เกิดมาแล้วต้องแก่ เจ็บ ตาย มันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าทำไมถึงตายก็เพราะว่ามันหมดเวลาแล้ว แล้วที่ตายเราอาจจะไปตายที่โรงพยาบาล หรืออาจจะตายที่บ้านหรืออุบัติเหตุบนถนนหนทางหรือจมน้ำตาย ก็ได้ นั่นคือที่ตาย คนเราจึงไม่ควรประมาท
เรียบร้อยอ่ะ
วันนี้เรายังมีชีวิตอยู่พรุ่งนี้ไม่แน่วันนี้เรายังแข็งแรงอยู่พรุ่งนี้ก็ไม่แน่อีกวันนี้เรามีเงินมีทองพรุ่งนี้ก็ไม่แน่อีกอาจจะจนก็ได้ ถ้าเราเข้าใจเรื่องของชีวิตเรื่องของความเกิดแก่เจ็บตาย ว่ามันเป็นธรรมชาติของชีวิต เมื่อเราตายแล้วก็จะมีเหตุปัจจัยให้ไปเกิดใหม่ จะไปเกิดดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่กรรมดีกรรมชั่วที่ตัวเราเองทำไว้ เรื่องของชีวิตมันยาวเพราะว่ามันตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจบสิ้น ยกเว้นคนที่สามารถฝึกจิตจนกระทั่ง กิเลสและความทุกข์หมดสิ้นไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะพ้นจากความทุกข์พ้นจากกิเลสเราจะต้องฝึกจิต ให้มีสติปัญญาให้มีความอดทนและเมื่อความแก่เกิดขึ้นกับตัวเราความเจ็บป่วยเกิดขึ้นความตายเกิดขึ้นก็จะไม่เกิดความทุกข์ถามว่าเพราะอะไรเพราะเราเข้าใจเราทนได้เราเข้าใจว่าความตายเป็นเรื่องธรรมดา แต่คนที่ไม่เข้าใจก็จะคิดว่าความตายเป็นเรื่องไม่ดีเพราะทำให้ก็ต้องสูญเสียคนที่รัก สมมุติว่ามีใครสักคนหนึ่งเขาเจ็บป่วยด้วยโรคหลายโรค เขาเองเจ็บเขาปวดต้องทนทุกข์ทรมานมาเป็นเวลานานหลายๆปี พอเราเห็นเรารู้สึกยังไงเราสงสารเขาเราอยากให้เขาไปเร็วๆสักทีจะได้พ้นจากความทุกข์ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนเราเห็นเขาเป็นทุกข์เราก็สงสารเขาเราอยากให้เขาไปจะได้พ้นทุกข์ พระพุทธเจ้าได้ฝึกจิตเข้าถึงความจริง รู้ความจริง สามารถทำลายกิเลส ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความทุกข์ได้อย่างเด็ดขาด เมื่อจิตหมดทุกข์หมดกิเลส ฉะนั้นความตายก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต
ทำไงก่อนก่อนเกษียณนะเขาให้
เพราะฉะนั้นเราทุกคน
บอกเอา
ต้องฝึกจิต แล้วความตายก็จะเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเราทุกคน
มันใหม่เหมือนกันแต่เราไม่ได้เช็ดดูนี่นี่เอาหมอย
มาเก็บทำไงก่อนก่อนเกษียณนะเขาให้
เลยอ่ะ
บอกเอาดิโอ้โหใครไม่เอาวะ
เออ
ขโมยดีกว่า ขโมยไป
มันใหม่เหมือนกันแต่เราไม่ได้เช็ดดูนี่นี่เอาหมอย
แล้วเราก็มาถึงบางจากแล้วนะคะ เราจะมาไหว้แป๊ะกงก่อน ไหว้แป๊ะกงเสร็จเราก็จะมาไหว้ป้อยเซียนเจียวซือค่ะ แล้วตอนนี้รถคันหนึ่งก็มาแล้วนะคะ ของก็มาวางไว้ที่โต๊ะไหว้เรียบร้อย กำลังจุดธูปเทียนกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไหว้ที่นี่เหมือนกันค่ะ จุดธูปเพื่อไปไหว้ข้างในแป๊ะกง เด็กสองคนหลานเราก็ จุดเสร็จเรียบร้อยละเดี๋ยวก็คงจะเดินเข้าไปไหว้ แป๊ะกงข้างในเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายด้านในให้ดูนะคะ เด็กกำลังจะเดินเข้าค่ะ อันนี้คณะของเรานะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายคนไม่ค่อยเยอะค่ะ ถ่ายรูปสบายๆค่ะ แล้วแป๊ะกงนี่ก็เพิ่งสร้างใหม่เลยนะคะ น่าจะเสร็จช่วงเอ่อตอนนี้ค่ะ ตอนที่เขามาไหว้ เช็งเม้งกันค่ะ ตอนนี้แป๊ะกงสง่างามเลยค่ะ กว้างขวางสบายๆค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังก็คือแป๊ะกงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไหว้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวออกไปจุดธูปก่อน เนี่ยค่ะ จุดธูปเสร็จเรียบร้อยเราก็มาไหว้ เราจุดธูปทั้งหมดเจ็ดดอกนะคะ ห้าดอกเรามาไหว้แป๊ะกงค่ะ เลขสองดอกเราก็จะมาปักหน้าประตูค่ะ แป๊ะกงก็คือเจ้าที่ที่อยู่เฝ้าสุสานทั้งหมดในบางจากเนี่ยค่ะ ช่วงนี้ปักข้างในธูปไม่เยอะค่ะ ปกติแล้วจะปักอยู่ข้างนอก เพราะว่าบางทีธูปเยอะมาก ปักไม่ค่อยจะได้ค่ะ จะโดน จะโดนมือตัวเองอะค่ะ อันนี้เราไหว้แป๊ะกงเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปไหว้ป้อยเซียนเจียวซือนะคะ
ท่านใดที่ทำโทรศัพท์นะครับ
แล้ววันนี้ค่ะเซียงซือก็จะลงทรงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้ก็คือป้อยเซียนเจียวซือค่ะ ด้านในนะคะ ไหว้เสร็จเดี๋ยวเราจะให้ดูป้อยเซียนเจียวซือด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อวานเราดูจากข้างนอกเรามองไม่ชัด ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ข้างในค่ะ แต่ก็มีเป็นกระจกนะคะ แต่เราก็ถ่ายได้เพราะว่ากระจกใสมากเลยค่ะและนี่ก็คือโป๊ยเซียนค่ะเราออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำบุญชุดค่ะ ซื้อชุดกับทางศาลเจ้าค่ะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไป จำเริญให้เราเสร็จหมดเรียบร้อยค่ะ พี่สาวเราก็ซื้อซื้อสองชุดมั้งคะส่วนเราซื้อชุดเดียวค่ะ เราซื้อให้นายตุ้งติรพัฒน์ค่ะเพราะว่าทุกๆปีอาเหล่าอี้ก็จะบอกว่าซื้อให้แปะชุดหนึ่งนะซื้อให้แปะชุดหนึ่งนะ จนอาเหล่าอี้เสียชีวิตไปแล้วเราก็ยังซื้อให้ชุดหนึ่งเหมือนเดิมอย่างนี้ค่ะ เพราะความเคยชินก็เหมือนเราไปทำบุญวัดอะค่ะ เราก็สู้เราก็ช่วยศาลเจ้าทำบุญกับศาลเจ้าโจซือกงกับเขาไปด้วยค่ะ เราก็เขียนชื่อของคนที่เราซื้อให้ แล้วเราก็ เขียนชื่อของเราเองค่ะ ชื่อผู้ส่งค่ะ และเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะกองเสื้อผ้าที่ว่าเดี๋ยวจะจำเริญส่งไปให้คนที่เขาซื้อให้กับ มีซื้อให้กับผู้มีญาติกับผู้ไม่มีญาติค่ะ อ่าเราไหว้ป้อยเซียนเจียวซื้อเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวพอดีน้องมาอีกคนนึงชุดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมาเก็บรูปไว้หน่อยเพราะชีวิตคนเรามันไม่แน่นอน ถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ปีนี้เรายังมากันไหวแต่ปีต่อไปเราก็ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ เพราะว่านับวันนับวันสังขารก็เริ่มไม่เที่ยงแล้วค่ะ ตัวเราเองก็ไม่ไม่แน่เหมือนกันค่ะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาแต่ที่แน่ๆทุกคนต้องตายค่ะทุกคนหนีความตายไม่พ้นนะคะ อายุก็ไม่เกินร้อยปี ฝ่าจะถึงร้อยปีนี่ก็โอ้โหตะบันหมาแล้วค่ะยักแย่ยักยันแล้วตรงนี้ค่ะคือที่เขามาซื้อกันค่ะซื้อแล้วก็มากองรวมตรงนี้ค่ะและเดี๋ยวเซงซือจะมาทำพิธีค่ะแล้วเราก็จะจำเริญจำเริญก็คือการเผาไปค่ะ